เตรียมสอบ SAT รูปแบบใหม่ที่เรียกว่า Digital SAT ต้องรู้อะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ คือตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม เป็นต้นไปเนี่ยนะคะ ในเมืองไทยเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการสอบของ SAT ซึ่งเราจะเรียกกันง่ายๆว่า Digital SAT ซึ่งชื่อก็บอกอยู่แล้วค่ะว่าจะเปลี่ยนแปลงรูปแบบการสอบจากการสอบบนกระดาษเป็นการสอบบนคอมพิวเตอร์นั่นเอง และอีกคำหนึ่งเนี่ยที่น้องๆควรจะต้องทราบก็คือคำว่า Adaptive Test นั่นเองค่ะ Adaptive Test เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการสอบที่ค่อนข้างจะมุ่งผลนะคะไปไปวัดความสามารถของน้องๆแต่ละคนอย่างเจาะจงมากขึ้นนะพูดให้เห็นภาพชัดเจนก็คือ Adaptive Test เนี่ยจะมีข้อสอบเขาเรียกว่าโมดูลนะคะจะมี สอง โมดูล โมดูลแรกเนี่ยทุกคนก็จะได้รับเหมือนกันหมดนะซึ่งข้อสอบชุดที่ หนึ่ง หรือว่าโมดูลหนึ่งเนี่ยก็จะมีระดับความยากง่ายที่ปนๆกันไปตั้งแต่ง่ายไปจนกลางแล้วก็ไปยาก ทีนี้ผลคะแนนหรือผลลัพธ์ของโมดูลหนึ่งเนี่ยนะก็จะเป็นตัวส่งผลกำหนดให้ข้อสอบโมดูลสองที่น้องได้เนี่ยไม่เท่ากัน ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่ามีน้องคนแรกเนี่ยที่ทำคะแนนโมดูลหนึ่งได้ไม่ค่อยดีนักนะไอตัวคอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะ generate คะแนนขึ้นมา แล้วก็บอกว่าเฮ้ยน้องคนแรกเนี่ยนะข้อสอบโมดูลสองเนี่ยอาจจะได้แค่ความยากแค่ง่ายถึงปานกลางนะ เพราะว่าเขาทำคะแนน part หนึ่งได้ไม่ค่อยดีโมดูลหนึ่งได้ไม่ค่อยดีนะดังนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าน้องจะทำโมดูลสองได้คะแนนดีมากขนาดไหนเนี่ยแต่ว่าน้องก็อาจจะไม่ได้คะแนนเต็ม เพราะว่าโมดูลหนึ่งน้องทำไม่ดี ในทางตรงกันข้ามกันเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าน้องทำโมดูลหนึ่งได้คะแนนดีมากๆนะในโมดูลสองเนี่ยคอมพิวเตอร์ก็จะ generate ข้อสอบที่เป็นชุดยากให้น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่น้องทำมาเนี่ยถึงแม้น้องจะมีผิดบ้างถูกบ้างในโมดูลสองแต่ว่าน้องได้ข้อสอบชุดยากไปแล้วไงคะดังนั้นเนี่ยคะแนนสุดท้ายที่น้องออกมาเนี่ยน้องอาจจะมีเปอร์เซ็นต์มากเลยที่จะได้มากกว่าคนที่ได้ข้อสอบชุดง่าย หรือน้องอาจจะมีโอกาสที่ได้เต็ม ถ้าน้องทำข้อสอบชุดสองได้เต็มนั่นเองค่ะ ก็คือคะแนน overall ของ SAT เนี่ยก็ยังคงจะเต็ม หนึ่งพันหกร้อย เหมือนเดิม ซึ่งแบ่งเป็นภาษาอังกฤษ แปดร้อย แล้วก็เป็นเลขอีก แปดร้อย เช่นเดิมค่ะ ตัวข้อสอบเนี่ยค่ะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ ก็คือเริ่มต้นหลักๆเนี่ยก็คือจำนวนข้อแล้วก็เวลาที่จะสอบนะคะ พูดถึงภาษาอังกฤษก่อนเนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะมีจำนวนข้อลดลง ก็คือใน หนึ่ง โมดูลเนี่ยในแต่ละโมดูลเนี่ยจะมี ยี่สิบเจ็ด ข้อนะแล้วเวลาที่ได้เนี่ยก็คือจะ สามสิบสอง นาทีนะใน ยี่สิบเจ็ด ข้อนี้ ซึ่งเราจะสังเกตว่าเวลาเนี่ยลดลงและจำนวนข้อก็ลดลงด้วยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อก่อนเนี่ย reading กับ writing เนี่ยมันจะแยก part กัน แต่ตอนนี้มันจะรวม part กัน คือสำหรับข้อสอบภาษาอังกฤษเนี่ยค่ะที่มันรวมกันระหว่าง reading กับ writing เนี่ยมันก็เหมือนกับตัว College Board เนี่ยเขาก็แบ่งให้ชัดเจนเหมือนเดิมนะคะ โดยที่จะแบ่งออกเป็น สี่ ส่วนหลักๆด้วยกันนะคะ ซึ่งส่วนแรกเนี่ยนะก็จะเป็นข้อสอบส่วนที่เรียกว่า craft and structure นะส่วนที่สองเนี่ยเรียกว่า information and ideas ส่วนที่สามเนี่ยเรียกว่า Standard English Conventions และส่วนที่สี่เนี่ยเรียกว่า expression of ideas นะคะซึ่งนะใน สอง ส่วนแรกเนี่ยก็จะเป็นการวัดความสามารถในการอ่านของเรา ในส่วน craft and structure เนี่ยนะก็จะเป็นลักษณะของการวัดความสามารถของเราในการใช้คำศัพท์ ซึ่งเขาเรียกว่า words in context นะแล้วก็จะมีpart ที่วัดจุดประสงค์ของผู้เขียน นั่นก็เรียกว่า text structure and purpose นะแล้วก็ข้อสอบแบบเก่าที่เรียกว่า pair passage เนี่ยค่ะสำหรับข้อสอบแบบใหม่เนี่ยก็ยังมีในส่วนนี้เช่นกันนะ แต่ว่าจะเปลี่ยนชื่อเรียกเป็น cross text connections แต่ว่าตัวข้อสอบเนี่ยก็จะสั้นลงค่ะ ส่วนที่สองเนี่ย information and ideas เนี่ยนะก็จะมีการวัดหลักๆเลยก็คือวัดนะ main idea นะเราอ่านแล้วรู้เรื่องไหมว่า main idea คืออะไร แล้วก็ support ที่จะไป support main idea นั้นคืออะไร และที่สำคัญมากๆนะคะสำหรับนะการสอบแบบ Digital SAT เนี่ยจะมีข้อสอบแบบที่เรียกว่า Command of Evidence นะคะ ซึ่ง Command of Evidence เนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น สอง ส่วนก็คือเป็น textual กับเป็น quantitative ซึ่งข้อสอบแบบ quantitative เนี่ยเราอาจจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วในข้อสอบ SAT แบบเก่า นั่นก็คือมี graphic information เช่นกราฟ แล้วก็ให้ตอบคำถามที่สอดคล้องกับกราฟนั้นๆ แต่แบบใหม่ในปีนี้ค่ะ คือข้อสอบแบบ textual นั่นเอง ถ้าดูแล้วเนี่ยมันจะคล้ายๆกันกับข้อสอบ critical reasoning ที่อยู่ใน BMAT Part หนึ่งนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เขาอาจจะมี passage อะไรสั้นๆ มาให้ หนึ่ง paragraph แล้วให้เราอ่าน แล้วใน choice เนี่ยก็จะถามเราว่า choice ไหนที่ถ้าเราเติมเข้าไปหรือเราเพิ่มเข้าไปในบทความนั้นๆเนี่ยจะทำให้บทความนั้นเนี่ยน่าเชื่อถือมากขึ้น หรือน่าเชื่อถือน้อยลง และนอกจากนั้นเนี่ยข้อสอบประเภทสุดท้ายใน information and ideas เนี่ยก็จะเป็นข้อสอบประเภท inference หรือว่าอนุมาน ซึ่งก็จะเหมือนข้อสอบชุดแบบเก่าๆ เช่นเดียวกันค่ะ และ สอง ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นการวัดความสามารถในการทำข้อสอบประเภท Writing ของเรานั่นเอง เรื่องของการใช้อย่างแรกเลยค่ะ ใน Standard English Conventions เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการใช้กฎ grammar ต่างๆ ภาพรวมนะคะ โดยที่แบบแรกเนี่ยเราจะเรียกมันว่า boundaries นะคะ ซึ่งแปลตรงตัวก็คือขอบเขตนะซึ่งขอบเขตในที่นี้เนี่ยก็คือการแบ่งขอบเขตของประโยค เช่นนะการใช้ punctuation ต่างๆ เครื่องหมายวรรคตอนนะควรจะปิดประโยคตรงไหน เพื่อให้ความหมายของประโยคเนี่ยสมบูรณ์ไม่ขาดไม่เกิน อีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือ form structure and sense นะซึ่งฟังชื่อเนี่ยอาจจะดูยากนิดนึง แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นกฎ grammar ทั่วๆไปที่เราใช้ เช่น อาจจะเป็นเรื่องของโครงสร้างประโยค sentence structure เป็นเรื่องของ subject verb agreement เป็นเรื่องของ verb form verb tense นะหรือว่าเป็นเรื่องของการใช้ pronoun และ antecedent เป็นต้น และส่วนสุดท้ายนะคะ expression of ideas เนี่ยนะก็จะประกอบไปด้วยข้อสอบ สอง ส่วนด้วยกัน นั่นก็คือ rhetorical synthesis กับ transitions นะคะ ซึ่งใน rhetorical synthesis เนี่ยจะเป็นข้อสอบแบบใหม่แกะกล่องเลยน้องๆไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะก็จะเป็นการให้น้องๆเนี่ยสรุปโน้ตที่เขาให้มา ซึ่งเขาอาจจะให้มาเป็น bullet point ให้น้องสรุปโน้ตที่เขาให้มาตามจุดประสงค์ที่เขาต้องการ เช่น อยากให้น้องๆสรุปโดยเน้น main idea อยากให้น้องๆสรุปโดยเน้น detail ในเรื่องต่างๆ เป็นต้น ส่วนแบบสุดท้ายก็คือ transitions นะคะ ก็ตรงตัวเลยค่ะ จะเป็นการทดสอบการใช้คำเชื่อมของน้องๆ อย่างเช่น ข้อความที่ สอง ประโยคตรงข้ามกัน น้องๆ จะต้องใช้คำเชื่อมอะไร หรือ สอง ประโยคนี้มีข้อมูลที่สอดคล้องกัน น้องๆ ต้องใช้คำเชื่อมอะไรเป็นต้นค่ะ ในส่วนของเลขก็เหมือนกันค่ะ ข้อสอบเนี่ยก็จะมีแค่ ยี่สิบสอง ข้อ และใช้เวลา สามสิบห้า นาทีในแต่ละโมดูลนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดีสำหรับคนที่แบบนั่งนานๆไม่ค่อยได้ มันง่วงนอน หรือว่ามันเบื่อ มันเหนื่อยอะไรก็แล้วแต่ อันนี้พี่คิดว่าเป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะคะ และสำหรับ part Math นะคะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี้ยเคยแยกเป็น part cal แล้วก็ no cal ตอนนี้เนี่ยน้องๆสามารถที่จะรวมกันนะ ทั้งหมดเนี่ยใช้เครื่องคิดเลขได้หมดเลยค่ะ แล้วก็สัดส่วนของคำถามเนี่ยจะเป็นที่ให้เติม choice นะคะ A B C D อย่างเงี้ยนะคะ ก็ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และให้เติมคำอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในแง่ของเนื้อหานะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น สี่ ส่วนเหมือนเดิมเลยค่ะนะเริ่มต้นที่ algebra กันเลยค่ะ ก็จะเป็นเรื่องของสมการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสมการเส้นตรง สมการ สอง ตัวแปรอะสมการต่างๆ เหล่านี้ก็ดี ส่วนที่ สอง ค่ะ ก็จะเป็นเรื่องของ advanced math นะคะ ซึ่งก็จะเป็นสมการอื่นๆ ที่อาจจะไม่เกี่ยวกับสมการเส้นตรง อย่างเช่น quadratic exponential polynomial นะคะ รวมถึงเรื่องของพวก rational radical number นะคะ แล้วก็ nonlinear equations ต่างๆ ส่วนที่ สาม ค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ก็ยังเป็น problem solving and data analysis ก็จะเป็นเรื่องของโจทย์ปัญหา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอัตราส่วน สัดส่วนต่างๆ รวมถึงเรื่องของเปอร์เซ็นต์ และความน่าจะเป็นสถิติต่างๆ เป็นต้นค่ะ และเรื่องสุดท้ายนะคะก็คือ geometry and trigonometry นะคะ ก็คือเรขาคณิตและก็ตรีโกณมิตินั่นเองค่ะ ซึ่งก็หลักๆเนี่ยจะพูดถึงเรื่องของพื้นที่ปริมาตรนะเรขาคณิตต่างๆ เช่นเรื่องของเส้นของมุมสามเหลี่ยมวงกลมเป็นต้นค่ะ หลักๆ แล้วเนี่ยขั้นตอนก็ยังไปสมัครสอบที่เว็บเดิม คนออกข้อสอบก็คนเดิมนะคะ ก็คือ College Board แต่ว่าอาจจะมีเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย เพราะว่าเวลาที่ก่อนเราจะจ่ายเงินเนี่ย เราจะต้องไป register เครื่องคอมพิวเตอร์หรือว่า iPad อะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็น Windows ก็ดีหรือว่าเป็น Mac ก็ดี ที่เราจะต้องถือไปในวันที่เราจะไปสอบ คือพูดง่ายๆเนี่ยเราไม่ได้สอบที่บ้านนะคะ เราไปสอบที่ศูนย์สอบ แต่เราต้องเอาเครื่องตัวเองไปด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีขั้นตอนนี้ให้น้องๆติ๊กตอนสุดท้ายนะซึ่งถ้าเกิดสมมติว่าน้องๆไปเอาเครื่องไหนไป register เวลาวันสอบก็ต้องเอาเครื่องนั้นไป อันนี้ต้องต้องแบบจำให้แม่นเลยนะส่วนคนที่แบบเอ้ยไม่มีเครื่องไม่มี iPad ไม่มีอุปกรณ์เนี่ยเขาก็จะมีช่องให้ติ๊กตอนที่เรา register เครื่องของเราว่าเรายังตัดสินใจไม่ได้นะหรือว่าเราอาจจะไม่มีเครื่องนะคะ อันนี้ก็มี option ให้น้องเช่นกันค่ะ สำหรับน้องๆที่ยังไม่เคยสมัครสอบ SAT นะคะ หรือว่าคิดว่าน่าจะมีข้อสงสัยเนี่ย น้องๆไปดูที่ลิงก์ที่พี่แปะเอาไว้ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นพี่ๆที่มาอธิบายขั้นตอนการสมัครสอบ วิธีการ register สิ่งต่างๆ นานาที่น้องๆควรรู้นะคะ และถ้าเกิดสมมติว่าใครเนี่ยสมัครสอบเสร็จแล้ว แล้วอยากลองไปดูซิว่าตัวอย่างข้อสอบที่เราจะได้เจอในวันสอบจริงๆเป็นยังไง ก็สามารถที่จะคลิกลิงก์แล้วลองไปทำข้อสอบดูได้เลยค่ะ พี่คิดว่ามันอาจจะไม่ได้ยากมากขนาดนั้น แต่ว่าตัว College Board เขาเคลมว่ามันง่ายลง แต่คำว่าง่ายลงเนี่ยมันก็คือเวลาสั้นลงจำนวนข้อสอบน้อยลง แต่พี่คิดว่าอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ใหม่ๆ ที่เราจะต้องปรับตัวเนี่ยนะก็อาจจะต้องนะเผื่อเวลาศึกษาข้อสอบนิดนึง ว่าเราควรจะต้องทำยังไง โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อสอบใหม่ใน part ที่เป็นภาษาอังกฤษที่โผล่เข้ามา นั่นก็คือการสอบที่เป็น textual command of evidence นะคะ ซึ่งอันนี้น้องๆต้องให้เวลากับมันนิดนึง เพราะเป็นข้อสอบที่เราอาจจะไม่เคยเจอเลย ส่วนเลขเนี่ยพี่คิดว่าความยากเนี่ยไม่ยากขึ้นนะคะ เพราะว่าข้อสอบเนี่ยค่อนข้างจะเป็นหน้าตาลักษณะการแบ่งนะสัดส่วน category เนี่ยก็จะเหมือนเดิมนะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าน้องๆเนี่ยจะต้องเอ่อเหมือนกับ pay attention เนี่ยพี่อยากให้ดูภาพรวมข้อสอบมากกว่า และข้อสอบที่ไม่เหมือนเดิมโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาษาอังกฤษค่ะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นการอัปเดตข้อมูลของ DIGITAL SAT ที่น้องๆจะได้เจอนะคะ ถ้าน้องๆมีข้อสงสัยอะไรหรือว่าอยากจะเข้ามาดูข้อมูลดีๆแบบนี้เนี่ยสามารถเข้ามาได้ทางช่องทางโซเชียลมีเดียของ InterPass ทุกๆช่องทางเลยค่ะ